สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญกับคุณลุงได้ไปเชียร์ฟุตบอลมาค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปร้านอาหารพิซซ่า ที่มีชื่อดังในเมืองร้านหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ร้านพิซซ่าร้านนี้เป็นของอิตาเลียนโดยตรง อร่อยมากเลยค่ะ ส่วนที่เรานั่งคุยนั่งดูโทรศัพท์ คือเราคุยกันเรื่อง จะไปตีกอล์ฟนะคะ คุณลุงบอกว่าจะจองเวลา แล้วก็ดูเวลาให้มันพอดีสำหรับแกเพราะว่าแกทำงานนะคะเพื่อนๆเราก็กินพิซซ่าไปด้วยคนก็เยอะแล้วก็ มันมีเสียงเพลงด้วยค่ะแม่เพ็ญก็เลยไม่อยากที่จะให้เสียงเพลงเข้า เพลงเบาๆมากินพิซซ่าด้วยกันค่ะเพื่อนๆแม่เพ็ญชอบเผ็ด มาค่ะ แม่เพ็ญอยู่กับคุณลุงแม่เพ็ญเกรงใจมากค่ะแต่แม่เพ็ญก็ ไม่ลืมเพื่อนๆค่ะหันมาชวน มาคุยด้วยสีหน้า ท่าทางหน้าตา รอยยิ้ม แต่ไม่กล้าคุยโดยตรงค่ะเพื่อนๆเวลาทานอาหาร คุณลุงแกมักจะว่าแต่แม่เพ็ญก็ แอบค่ะเพื่อนๆแอบบ้าง เพื่อเป็นการแบ่งปันสถานการณ์ว่า วันหนึ่งๆเราทำอะไรบ้างนิดๆหน่อยเป็นการอัปเดตชีวิตประจำวันของเราค่ะ แม่เพ็ญจะมาบอกเพื่อนๆค่ะว่าคลิปนี้ แม่เพ็ญได้ลง YouTube ไปแล้วค่ะเพื่อนๆเพลงก็เพลงเบาๆเองแล้วแม่เพ็ญก็ พูดทับอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วยังจะติดลิขสิทธิ์แม่เพ็ญลง YouTube แล้วก็ต้องไปลบค่ะเพื่อนๆอันนี้จะมาอธิบายเรื่องติดลิขสิทธิ์นะคะ แม่เพ็ญก็เลยมาฟ้องเพื่อนๆค่ะเสียดายเพราะว่าแม่เพ็ญ ถ่ายมาแล้ว ถ่ายไปแล้วส่งเข้า YouTube แล้วแต่ก็ต้องลบหมดเลยค่ะเพื่อนๆดีนะคะที่ไม่ได้ลบถาวร ถ้าเกิดว่าลบถาวรจากโทรศัพท์เลยแม่เพ็ญไม่ได้คลิปนี้ มาให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ มันก็ เป็นคลิปในชีวิตของแม่เพ็ญกับคุณลุงอีกคลิปหนึ่งค่ะเพื่อนๆ เป็นการแบ่งปันค่ะ วันนี้เรากินพิซซ่าหลัง ไปเชียร์ฟุตบอลนะคะเพื่อนๆ แล้วต่อไปเราก็จะ มี เอ่อคือการตีกอล์ฟอยู่ข้างนอกนะคะเพื่อนๆเราตีกอล์ฟข้างใน แล้วคุณลุงก็ไปดูฟุตบอลบ่อยมากเลยค่ะ แล้ววันนี้ แกไปดูสาย แกนั่งหิวอยู่ค่ะตอนที่ดูฟุตบอลแกคุยว่า จะไปทานอาหารที่บ้าน หรือว่าทานข้างนอกแม่บอกว่า แม่เพ็ญบอกว่าทานข้างนอกอ่ะ ดีแล้วหาอะไรทานง่ายๆ ไม่ต้องไปทำที่บ้านหรอกเพราะว่า ตอนนี้เราก็ยังอยู่ข้างนอกอยู่นอกบ้าน ก็เลยทานอาหารนอกบ้านกันค่ะเพื่อนๆ และเป็นอาหารที่แม่เพ็ญก็ชอบ คุณลุงก็ชอบ ดีค่ะที่แกชอบพิซซ่า ผู้ชายบางคนไม่ชอบพิซซ่า ไม่ชอบ พาสต้านะค่ะเพื่อนๆ พิซซ่านี้แกชอบ เหมือนกับแม่เพ็ญเลยค่ะ ก็เลยไปกันได้ เราทานอาหารเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็กลับบ้านค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะแม่เพ็ญก็ เอาคลิปออกใหม่ค่ะ ออกมาฟ้องไม่ฟ้องไม่ได้ แม่เพ็ญก็จะหา เรื่องคุยทับนะคะ คุยทับเพลง เป็นคลิปสั้นๆ แต่เพลงมันมาทับ ถ่ายไปแล้วมันก็เสียดายนะคะเพื่อนๆ แต่แม่เพ็ญไม่ได้พูดกับเพื่อนๆค่ะ ยังว่าเลยค่ะเพราะว่าออกมาทานอาหารกับคุณลุง แม่เพ็ญก็จะให้ความสนใจแกแล้วก็พูดกับแกค่ะ ทานอาหารกับคุณลุงไปก็ใช้ภาษา ใบ้กับเพื่อนๆด้วยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าแม่เพ็ญไม่อยากจะพูดมากเนาะ ก็ชำเลืองดูแล้วก็ส่งคลิปให้เพื่อนๆค่ะ แม่เพ็ญก็พยายามระวังค่ะเพื่อนๆถ้าไม่ทำอย่างนี้แม่เพ็ญก็จะ ไม่ค่อยจะได้คลิปค่ะเพื่อนๆ คลิปในสถานการณ์ ช่วงที่เราออกไปทานอาหารข้างนอกนะคะ คุณลุงแกไม่ว่าแต่ก็เกรงใจแก แต่เรื่องโทรศัพท์นั้นแกว่าบ่อยค่ะ <laughs> จับบ่อย แต่อย่างนี้ถ่ายอย่างนี้แกไม่ว่าอะไรเรากินพิซซ่าอันเบอร์เลอร์เลยค่ะเพื่อนๆขนาดจัมโบ้เกือบหมดค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะเพื่อนๆ โชคดีปลอดภัยสุขกายสุขใจค่ะเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้า คลิปสั้นเป็นการทักทายเพื่อนๆค่ะสวัสดีค่ะ